สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนิ้งเรา ซื่อในวิชาอะไรคะ อ่าภาษาไทยเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะคำที่มีกลันใช่ไหมคะถ้าตัวไหนที่มีกลันคือห้ามอะไรคะห้ามออกเสียงตัวตัวนั้นเลยนะคะวันนี้หนิงเราซื้อจะพาทุกคนไปรู้จักคำว่าพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง แล้วก็ สระที่ไม่ออกเสียงอันนี้ซึ่งมันยากมากเลยนะคะนักเรียนดูพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงแล้วก็ สระที่ไม่ออกเสียงมีคำอะไรบ้างเอาเอาพยัญชนะก่อนนะคะพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนักเรียนดูเห็นไหมคะคำว่าเพชรเราอ่านว่าพอเอะชอเพชรแต่รอเรือเห็นไหมคะรอเรือตามท้ายเนี่ยเราไม่อ่านเห็นไหมคะอันนี้คือพยัญชนะเพราะว่ารอเรือเนี่ยเป็นพยัญชนะอันนี้มันก็เลยจะมีอยู่สองแบบก็คือพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงแล้วก็อ่ามาดูสระสระที่ไม่ออกเสียงอย่างเช่นคำว่า ชาติเห็นไหมคะชาติ สระอิเราจะไม่ออกเสียงเราจะอ่านแค่ว่าชออาต่อชาติแต่ว่าสระอิเป็นอะไรคะไม่ออกเสียงเพราะว่ามันจะมีสองอย่างก็คือ พยัญชนะที่ไม่ออกเสียง แล้วก็สระที่ไม่ออกเสียงนะคะวันนี้หนิงเราซื้อจะพาทุกคนไปรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้นกว่านี้เลยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วตามหนิงเราซื้อไปเลยค่ะ
คำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง ส่วนใหญ่ไม่ออกเสียงตัวสะกดตัวที่สองนะคะ คือรอเรือ เช่น เพชร คำว่าเพชร อ่านว่า เพชร เด็กๆ ฝึกออกเสียงไปพร้อมกันนะคะ มาด สังเกตรอเรือด้วยนะคะ อ่านว่า มาด คำต่อไป คำว่า สมุด คำว่าสมุด อ่านว่า สมุด เกษตร อ่านว่า เกษตร สังเกตคำและคำอ่าน นอกเหนือจากนี้บางคำไม่ออกเสียงหอหีบ เช่น พรหม อ่านว่า พรหม พระพรหม พราหมณ์ อ่านว่า พราหมณ์ คำที่มีสระที่ไม่ออกเสียง ชาติ อ่านว่า ชาติ พยาธิอ่านว่า พยาธิ สมบัติ อ่านว่า สมบัติ ขัดสมาธิ อ่านว่า ขัดสมาธิ ประพฤติ อ่านว่า ประพฤติ ตัวอย่างการใช้คำนะคะ คุณยายซื้อผ้าสามเมตร พี่เรียมมีความประพฤติเรียบร้อย แม่ซื้อจักรเย็บผ้ามาใหม่
วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน
ตอนนี้นักเรียนก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ วันนี้นิงลาซือก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้今天就讲到这里了。再见。